YZ สันติฟาร์มโคบราห์มัน
พวกนี้เป็นวัวหย่านมครับ
ครับ
พวกนี้จะเป็นวัวหย่านมที่เราหย่านมมาตอนอายุ 7-8 เดือน
อืมครับ
ถ้าตัวไหนที่เรามองว่าตัวนี้มีแวว ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคัดไปไว้ในคอกประกวด กินอาหารเต็มที่อีกทีหนึ่งครับ
โซนนี้นะครับให้เขารอดออกเข้าออกได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีรางอาหาร มีอาหารใส่ให้เขากินไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับ พวกนี้ก็เป็นโซน VIP ครับ
ตัวนี้ย่นสวยเลยนะครับชุดนี้
ครับผม
ก็แสดงว่าโซนนี้เนี่ยสามารถจำหน่ายได้เลย
ดี ใช่ครับ โซนนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ทั้งหมดเลยครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ YZ สันติฟาร์มอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มาพูดคุยกับหมออั๋นนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดวัวประกวดจะเป็นอย่างไรนะครับ และมีวิธีคัดเลือกวัวประกวดอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมหมออั๋นนะครับ
โซนอะไรนะครับของ YZ
โซนนี้จะเป็นโซนเลี้ยงวัวประกวดโซน VIP เลยก็ว่าได้ครับโซนนี้
ครับ
อย่างโซนนี้ก็จะมีทั้งวัวประกวดทั้งวัวหย่านมที่เรา เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ที่ก่อนหน้านี้เรา พาดูมาแล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนหย่านมมาแล้วก็เตรียมเข้าประกวดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ
ผมถามนิดเทคนิคนิดนึงนะครับการที่ YZ จะเลือก พันธุกรรมหรือว่า ทรงเขานะครับวัวเนี่ยจะเข้าประกวดนะต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหม
ครับ ต้องดูหลักๆเลยเราดูเรื่องเนื้อตัวหรือดูเรื่องกระดูกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นส่วนใหญ่กับความสวยครับผม
อืมครับไปชนเลยครับ
ครับ อย่างพวกนี้ก็เป็นวัวประกวดที่พักฤดูกาลแล้วเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในใช้ชีวิต ในแปลงในธรรมชาติให้ แบบที่เขาต้องการนะครับ
ครับ
อย่างส่วนนี้พวกนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับ
คือส่วนนี้คือผ่านประกวดมาแล้ว
ใช่ครับพวกนี้ก็ผ่านประกวดมาแต่ยังไม่ได้จบอายุครับเราตอนนี้ฤดูกาลประกวดมันพักไว้ก่อนแล้วก็จะไปเริ่มฤดูกาลหน้าครับก็เลยก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตในแปลงแบบนี้ไปก่อนครับ
อ๋อ
เป็นวัวหย่านมครับ
ครับ
พวกนี้จะเป็นวัวหย่านมที่เราหย่านมมาตอนอายุ 7-8 เดือน
อืมครับ
ถ้าตัวไหนที่มองว่าตัวนี้มีแวว ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคัดไปไว้ในข้อกประกวด กินอาหารเต็มที่อีกทีนึงครับ อย่างฟาร์มหนึ่งน้อยมากที่จะมีวัวตัวที่สวยๆเด่นๆของแต่ละปีอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ได้สวยทั่วเหมือนกันทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อย่างพวกนี้ก็เป็นพวกที่เปิดแบ่งเปิดจำหน่ายอยู่ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับก็สวยเหมือนกันแต่ว่าความสวยของแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันเนี่ยครับในแต่ละปีเราต้องเก็บวัวที่สวยที่สุดที่เราชอบไว้ครับ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของความสวยครับผม
อืม ครับ
อย่างพวกนี้ก็เป็นวัวหย่านมครับเพิ่งหย่านมมาได้อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่นะครับ
ส่วนใครที่จะมาเลือกซื้อก็มาดูโซนนี้ได้
ได้ครับพวกนี้ก็เปิดจำหน่ายครับเป็นมีทั้งตัวผู้ตัวเมียทั้งสีเทาสีแดงครับ
นะครับเด็กๆอ๋อ ครับผม
ราคาก็เหมือนตอนที่คุณหมอเม่นบอกไว้ครับผม
ครับผม ก็นี่เลยนะครับ
ครับ
ก็มาดูแววเขาก่อนนะครับว่าเขาจะแสดงพันธุกรรมยังไงออกมา
ใช่ครับชอบตัวไหนก็ ใช่ครับชอบตัวไหนก็มาเลือกดูได้ครับ มีเปิดแบ่งถ้าอย่างพวกนี้ก็จะเป็นวัวอุ้มท้อง ET หรือพวกที่คลอดลูก ET ซึ่งที่หมอเม่นกล่าวมาใน ก่อนหน้านี้แล้วครับอย่างพวกนี้ก็เป็นพวกที่คลอดลูก
ครับ
ET แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในโซนนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะครับแล้วเคยมีปัญหาไหมพี่ตัวนี้
โซนนี้ตามโซนนี้หลักๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราดูแลอย่าง ใกล้ชิดค่อนข้างใกล้ชิดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าผมจะอยู่กับตรงนี้ตลอดเพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่
ครับ
ค่อนข้างเอาง่ายๆก็ราคาค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงครับ
<laughs> นะครับดูแลเขาหน่อย
ใช่ครับดูแลเขาหน่อย
นะครับ นี่นะครับ
อย่างพวกนี้ก็เลี้ยงลูกก็ลูกก็ใกล้หย่านมกันแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเขาก็จะอยู่เข้าไปในคอกอาหารแบบนี้ก็จะมีคอกอาหารให้เขาเข้าไปกินไปนอนเนี่ยคืออยู่ในคอกนี้ครับ
อืม
เวลาเขาหิวนมเขาจะออกมาตรงนี้
ครับ
แล้วก็ไปกินนมแม่ ครับ
ก็จะเป็นโซนนี้นะครับให้เขารอดออกเข้าออกได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะมีรางอาหารมีอาหารใส่ให้เขากินไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับ พวกนี้ก็เป็นโซน VIP ครับ
ตัวนี้ย่นสวยเลยนะครับชุดนี้
ครับผม
ตัวนี้จะเก็บไว้หรือจะปล่อยด้วย
ชุดนี้เป็นตัวผู้ก็เก็บไว้ดูแววก่อนครับว่า
อ๋อครับ
จะไปยังไงต่อนะครับ
ครับ ย่นๆเลยนะครับ
ใช่ครับอย่างโซนนี้ก็เป็นโซนหย่านมที่เป็นรุ่นพี่มาก่อนชุดที่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอายุที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้พวกนี้ถ้าตัวไหนขายไม่ได้หรือ เราจะเก็บไว้เราก็จะคัดมาไว้ฝั่งนี้แล้วพอโตไปสักพักหนึ่งเราก็จะย้ายขึ้นไปเป็นบัวทดแทน
ครับ อ๋อ
ข้างบน
ครับ
ต่อไปอีกทีนะครับ
ก็แสดงว่าโซนนี้เนี่ยสามารถจำหน่ายได้เลย
ใช่ครับโซนนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ทั้งหมดเลยครับ
อืมครับ
ยกเว้นวัวประกวดที่เราเก็บไว้ครับ
ครับผมมาดูฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ โซนนี้ก็จะเป็นวัวประกวด ทั้งหมดเลยครับ
ตัวนี้เป็นคัดเรียบร้อยแล้วไม่ขายแน่นอน
มีทั้งตัว ใช่ครับ
นะครับเอาไว้ประกวดในฤดูกาลหน้า
ใช่ครับส่วน ใช่ส่วนนี้มีทั้งตัวที่ได้รางวัลแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้รางวัล
อ๋อ
แล้วก็จะมีวัวทั้งที่ของลูกค้าซื้อกับเราไว้แล้วลูกค้าฝากทำประกวดต่อก็มีครับ
ครับ
ก็เยอะเลยครับผม
อืม นะครับ
ครับ
โอ้ย่นๆเลยเป็นอย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับโอ้แผงคอมาเลยเคยได้รางวัลไหม
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวเมียครับ ตัวนี้ได้รางวัล Reserve Calf Champion งาน
อืม
ที่บุรีรัมย์ครับงานเมืองแก่
ดูครับความย่นของเขา
ครับ อย่างตัวนี้ก็เคยได้รางวัลงาน Calf Champion งานบึงสามพันครับ
ครับ
ชื่อน้องเจ้าคุณครับ
อืมนะครับกี่เดือนแล้วครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งแล้ว
12 เดือน
โอ้พ่อเขาเป็นใครครับพ่อเขา
พ่อคือ V8
อืม
เป็นวัว V8 ครับแต่เบอร์ผมจำไม่ได้อีก
อืมครับ V8 ก็ส่งพันธุกรรมแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับอย่างนี้ที่หมอเม่นที่จูออกมาให้ดูนี้คือลูกของไอ้ลาย
นะครับ
YZ ครับ
อ๋อนะครับ
ใช่ครับ ทั้งสองตัวเลย อย่างตัวนี้ก็เคยได้รางวัลสูงสุดคือ Reserve Grand Champion งานห้วยแถลงล่าสุดที่ผ่านมาครับ
ครับไอ้ลายแต่ทำไมลูกเขาไม่ลายเอาแนะนำหน่อยว่าทำไมเขาไม่ลาย
เรื่องลายไม่ลายมันเป็นของเรื่องของลักษณะของวัวแดงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ครับ
ซึ่งลายไม่ลายมันไม่เกี่ยวว่าพ่อตัวนี้ลายจะสามารถให้ลูกลายไปตลอดตลอดอย่างนี้ไม่ใช่ครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับแม่
อืมครับ
ครับผม บางทีอย่างตัวนี้แม่เขาเป็นสีเหลืองเงี้ยก็ให้ลูกแดงไม่ลายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างตัวนู้น ก็เป็นแม่เหลืองเหมือนกันไม่ได้ลายเยอะ
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องของยีนเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยครับ
ลูกไอ้ลายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วมาเปรียบเทียบตัวนี้นะครับตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้อายุ 12 เดือนเหมือนกัน ตัวนั้นจะเป็นพี่ตัวนู้น15 เดือนแล้ว
อ๋อนะครับ
เป็นลูกสาวของอะไรทั้งคู่เลยครับ
แต่ไอ้ลายเนี่ยเขาส่งพันธุกรรมดีเนาะเรื่องมัดกล้ามเนื้อนะครับ
ใช่ครับ ในการจ่ายลูกจะจ่ายลูกค่อนข้างที่จะเหมือนพ่อมากๆครับ
ครับ อย่างพ่อเขามีจุดเด่นอะไรครับ
พ่อเขามีจุดเด่นเลยเรื่องโครงสร้างกับกล้ามเนื้อ
อืม
ที่มีมากมากๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็ส่งมาถึงรุ่นลูกอย่างนี้ครับ
ดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดูครับทุกคน
ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่สีเหลือง
นี่
กระดูกใหญ่มากครับ เรื่องของโครงสร้างได้มาเต็มร้อยเลยครับ จ่ายมาถึงรุ่นลูก
อย่างไอ้ลายนี่นะครับคุณหมอผมสอบถามนิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าจะ ไปปรับแก้จุดด้อยของแม่พันธุ์ที่เกษตรกรมีไปปรับตรงไหนดี
ไอ้ลายไปปรับเรื่องของโครงสร้าง
ครับ
เรื่องของโครงสร้างกับแม่ที่เป็นลูกผสมได้ครับ แล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อได้ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องสีก็ได้ด้วยครับ
สีก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ใครที่มีแม่พันธุ์ที่เป็นลูกผสมที่ผอมๆเนาะนะครับเรื่องกระดูกเรื่อง
ใช่ เรื่องกระดูกเรื่องโครงสร้างปรับได้ครับไอ้ลายสามารถแก้ได้
โครงสร้างนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาจะได้ความย่นด้วยเนาะ
ใช่ครับเป็นเรื่องของหนังหนังหนา
นะครับดูหน้าตาเขา อืมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับเอามาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ ดูหนังเขา ตัวนี้เป็นเลือดร้อยเนาะ
ใช่ครับเลือดร้อยครับ
เลือดร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ลายนะครับ ตัวแรกก็ไม่ได้ลาย ตัวนี้การมีนิดหน่อย
ตัวนี้มีลายที่คอนิดหน่อยครับ
นะครับ แต่เรื่องความย่น ของเนื้อหนังเขานี่ มาเต็มนะครับ
ครับ
แข้งขากระดูกใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดูหลังเขานะครับ แต่เขาสวยเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะดูนะ นี่ นะครับ นี่เป็นลูกของไอ้ลายทั้งคู่เลยนะครับ 15 เดือนกับ
ใช่
12 เดือน
ใช่ครับตัวนี้15เดือนตัวนี้12เดือนครับ
ครับผม ไปดูตัวต่อไปนะครับ แต่เขาเชื่องมากเลย
ใช่ครับก็ติดขนมากครับส่วนมากตอนที่ฝึกแรกผมก็จะให้เขาเดินอยู่แบบนี้แหละก็เล่นกันอยู่อย่างนี้ครับจะได้คุ้นเคยกันครับวัวประกวด
<laughs> ครับ ลักษณะนิสัยเนี่ยเขาสามารถติดพ่อติดแม่มาไหม
ติดครับเป็นเรื่องของพันธุกรรมใช่ครับอย่างไอ้ลายเป็นวัวที่เชื่องมากก็ส่งมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็เชื่องครับนี่อย่างพวกนี้ก็เชื่องมากครับ
ครับ อ๋อครับ
สามารถขี่ได้อะไรได้เหมือนพ่อเลยครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ต้องดูครับนะ ต้องดันตูดนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ดูครับดู ครับดู ขี่โชว์นะครับ อย่างที่เคยเห็นภาพเนาะไอไลน์มีคนสามารถเอาไปงานประกวดมีคนให้ขี่ได้
โดใช่ครับ ครับโดยถ้าส่วนมากลูกของไอ้ลายจะเชื่องครับ
นะครับ ครับ
เชื่องเหมือนพ่อ
นะครับ
อันนี้ก็พวกนี้ก็เป็นวัวที่เคยได้รางวัลมาแล้วทั้งนั้นครับอันนี้ก็ได้
ตัวนี้
Intermediate Champion
ครับ
Reserve Intermediate ก็เคยได้อย่างตัวนั้นก็เป็น Grand Champion งานเมืองแกที่ผ่านมาครับ
อ๋อแกรนแชมป์นะครับมาดูแกรนแชมป์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนั้นเป็นวัวของลูกค้า
อ๋อ
เป็นแบรนด์ของ GF ก้อย Family Land อุดรธานีครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นวัวของลูกค้าที่ฝากเราทำประกวด
อ๋อฝากเตรียมประกวดนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งคุณก้อย Family Land ก็ซื้อวัวที่ YZ ไว้ตัวหนึ่งแล้วทีนี้ มั่นใจในทางเราก็เลยฝากวัวตัวหนึ่งมาให้เราทำประกวดให้ครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ
ครับ นอกจากจะซื้อวัวที่นี่แล้วขายวัวที่นี่แล้วก็ยังสามารถฝากซื้อแล้วก็ฝากประกวดได้
ได้ครับ
เนาะตอนนั้นก็คุยกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นในการคุยกันข้างหลังบ้านอีกทีหนึ่งครับ
นะครับโอ้ทำครบทุกอย่างเลย
ครับผม
นะครับ อ่ะเด็กๆสองตัวนี้
อย่างตัวนี้ก็เป็นลูกไอไลน์เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู
ได้ครับได้ครับ
ตัวนี้ชื่อน้องนาตาลี
แดงเข้มมาก
ตัวนี้ชื่อน้องนาตาลีครับ
นี่นะครับ นี่ก็ลูกเจ้าลายนะครับ
ใช่ครับ
อู้แต่หลัง แม่ไหนครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นแม่นอกครับแม่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อตอนที่เขาคลอดได้2
อ๋อ
เดือนครับ
ครับ
ใช่
แม่ไปใส่ไหนครับ
แม่เป็นลูกเลดโซน4ทับกับ4/8แม่4/8ก็คือเป็นแม่อันดับ4เป็นแม่พันธุ์อันดับ4ของโลกในปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อครับ
เป็นหลานตัวนี้เป็นหลานครับ
ได้เสียไปแล้วได้ตายไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ อย่างไอ้ลายที่ผมจะ present อย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการจ่ายลูกจะมีความกว้างมากๆในการให้ลูกครับ
ครับ อืมใช่ครับ ถ้าดูตรงหน้าเขาเนาะไหล่กว้าง
ใช่ครับ
นี่
ความกว้างก็คือท้ายก็กว้างสันหลังก็กว้างเงี้ยครับ
อ๋อครับครับ โอ้นะครับ
มีความกว้างที่โดดเด่นมากครับสำหรับลูกไอลายตัวนี้ครับตัวนี้เพิ่งหย่านมมาแล้วก็ฝึกทำประกวดต่อไปครับ
อ๋อครับ ก็เห็นได้เห็นเร็วๆนี้เนาะตัวเนี้ย
ใช่ครับเห็
นะครับ
นเร็วๆนี้ในสนามแน่นอนครับ
นี่ YZ 100นะครับ เห็นแน่ๆนะครับดู
อย่างตัวนี้แม่เขาก็ลาย แม่เขาก็มีลายที่คอก็ส่งมาถึงลูกเงี้ยครับก็ลายเป็นเรื่องของปกติของวัวแดง
ครับ
โดยทั่วไปอยู่แล้วครับ
อืม
ตัวนี้ชื่อน้องนาตาลีครับ
เด็กๆสวยมาก น้องนาตาลี
ใช่ครับ
นี่นะครับก็สนามปีนี้ได้เห็นไหมครับ
ปีนี้ฤดูกาลหน้าที่จะมีขึ้นได้เห็นแน่นอนครับ
อ๋อเขาไปเชียร์กันที่สนามประกวดเนาะ
ใช่ครับ
นะครับน้องนาตาลีนี่นะครับ
ตอนนี้อายุได้10 เดือนแล้วครับ
10 เดือนแล้วอู้แต่10 เดือนตัวใหญ่มาก นะครับ
อย่างพวกนี้ก็เป็นวัวที่เคยได้รางวัลมาแล้วเงี้ยครับ
ครับ
พวกนี้ก็เป็นวัวประกวดของเรา ครับ
อืม
ก็มีประมาณนี้นะครับวัวประกวดของเราที่ทำประกวดไว้ที่เก็บที่คัดเลือกไว้ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบราห์มันซะส่วนใหญ่
ใช่ครับเป็นบราห์มันซะส่วนใหญ่ครับ
นะครับและมีพันธุ์อื่นไหมครับนอกจากบราห์มันแล้วที่
ก็มีทำชาโลเล่บ้างครับถ้ามีก็ทำมีชาโลเล่มีบีมาสเตอร์มีลูกผสมไม่ค่อยได้ทำครับถ้าตัวไหนไม่สวยจริงๆเราก็ไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราเน้นเป็นเลือดร้อยมากกว่า
ครับครับจบสำหรับโซนนี้นะครับต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อ
ครับผม ต่อไปเราจะไปชมโซนข้างล่าง
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ